Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 นะครับ แต่ก่อนที่ไปแข่งเกมครับ ต้องถามคุณไอซ์กับแพรวาครับ ทั้งสองคนนี้นอกจากเป็นนักแสดงเห็นว่ามีผลงานเพลงอีกด้วย คราวนี้มันต้องมาสอนกับคนที่เหลืออยู่ในวงการบันเทิง ที่เราอยู่กันตรงนี้ อย่างคุณมาร์คกับคุณฝนเนี่ย เวลาเขาเล่น musical เนี่ย มันจะต้องทำยังไงแบบไหนกันบ้างลอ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  อ้าวคุณสอนหน่อยสิ
คือพอเราเล่นละครเวทีเนี่ยมันคือการเล่นแบบเล่นสดใช่ไหมฮะแล้วมันก็มีคนดูที่แบบอยู่ไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องส่งพลังไปให้ถึงคนที่อยู่แบบหลังสุดให้ได้
เอาพี่มาร์ทเวลาส่งให้คนถึงข้างหลังเลยเนี่ยออกมาไกลๆ
ไหนพี่มาร์ทลองทำให้ดูก่อน
เฮ้ยระวังตัวไว้เฮ้ยเฮ้ยระวังตัวไว้เฮ้ย
มาแนวนี้แล้ว ละครฝนมานี้ฝนมา แพรวามาสอนหน่อยซิว่าต้องทำยังไงอันดับแรกต้องส่งให้ถึง
ต้องส่งพลังงานให้เราแบบถึงคนที่ข้างหลังที่สุดเราจะมาเล่นให้แค่แบบคนสองแถวแรกไม่ได้เราต้องพลังมันต้องส่งไปถึงแบบขยายให้ไกลที่สุด
สมมติเราจะด่าว่า ผู้ชายอ่ะมันห่วยอย่างเงี้ยก็คือส่งไปนู่นแต่ว่าเราพูดคนนี้ด้วยเพราะเรามีคู่แสดงด้วย
สมมติว่าเราจะเดินเข้าไปจีบเขา
แล้วเราเป็นขี้เมาด้วยเราเป็นขี้เมาด้วย
รอรถจะกลับบ้าน
เอ้ยน้องสาว
เอ้ยน้องสาว
วันนี้จะไปเที่ยวไหนต่อจ๊ะ
คืนนี้เที่ยวไหนต่อจ๊ะ
จะกลับแล้วค่ะ
เอ้ยไปร้องเพลงกับพี่ต่อบ้าง
เอ้ยไปร้องเพลงกับพี่ต่อ ว่า
ไม่ไปค่ะพี่ไปวันละ3 คนจะมาคนที่4ไปทำไมคะ
เอ้ย ติดตามพี่อยู่เหรอแล้วไปถึงรู้อ่ะเอ้ยยังไม่ได้บอกผลด้วยว่ะเอ้ยยังไม่ได้บอกผลด้วยว่ะ
มันต้องมีการอีพอยกันบ้าง
ไว้
ได้พอยได้
ทำไมถึงรู้อะคะ
ใครๆเขาก็รู้กันทั่วค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นอกบทนอกบท
โอ้ย
เฮ้ย
เมาไม่ใช่เหรอเมา
เมา
โอเค
เมาแต่ยังไหวอยู่
หนูไม่อยากไปหรอกค่ะหนูไม่อยากคบหาผู้ชายห่วยๆ
หนูไม่อยากไปหรอกค่ะหนูไม่อยากคบหากับผู้ชายห่วยๆ
แล้วไม่ใช่ action เลย
ส่งไปให้ถึงข้างหลัง ส่งไปให้ถึงข้างหลังแล้วเริ่มร้องเพลงด้วยเริ่มร้องเพลงด้วย
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรก็ได้เลย เริ่มจากการวอร์มเสียง
เอาไป
รอ
โอเคพอขอบคุณมาก
พลังเสียงไอ้สุดยอดว่ะ
เดี๋ยวต่อจากนี้ไปพวกคุณนะจะต้องเรียกว่าสามัคคีกันคนหนึ่งเล่นหน้าอีกคนหนึ่งเล่นแขนดูซิว่าแซนด์วิชอันนี้จะสื่อสารกับเพื่อนๆได้ไหมนี่คือขอมือเธอหน่อย ทีมของผมบิมได้เล่นก่อน เลือกมาเลยครับสองคนที่คนหนึ่งเนี่ยมือไพ่หลังอย่างนี้แล้วก็เล่นหน้าอย่างเดียว อีกคนหนึ่งเนี่ยสอดทะลุออกมาแล้วเล่นมือนะครับผมจะมีคำใบ้มาให้ คนที่อยู่ที่โซฟาถ้าตอบได้ได้คะแนน เอาใครกับใคร
เป็นพี่มากับพี่แบงค์ค่ะ
โอเคใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
ผมอยู่ข้างหลังครับ
คุณอยู่ข้างหลัง
อยู่หน้า
โอเคก็แบงค์เล่นหน้ามาร์ทเล่นแขนไป พร้อมแล้วมาดูกันครับว่าพวกคุณจะสื่อสารกันได้ไหมพอแล้วมาร์ททำงานบ้างเถอะโอ้โหทั้งวันเลยอ่ะ
นึกว่าจะสะกิด
สิ่งที่มักเจอบนฟ้าอะไรบ้างคุณเจออะไรบนฟ้าบ้างพร้อมเริ่ม
ไอ้อยู่นี่ออกไปดูจอ
ดูอะไรวะ
สไปเดอร์แมนเครื่องบิน
ไม่ นี่
ซุปเปอร์แมน
ว้าวว้าว
บึ้มบึ้มตุ๊ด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 
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ไอ้นี่อะไร
ห้ามพูด
จรวดจรวด
จรวด
อะไรอ่ะ
เอาไป
พื้น
ไม่นี่อะไร
ท้องฟ้าพื้นพรม
ผมอะไร
พรมอลาดิน
อะไรเขาเรียกว่าอะไร
พรมอะไร
ผม
พรมสีหน้าพรมสีหน้า
ผม magic อะ magic carpet magic carpet อะ
ภาษาไทยภาษาไทย
ไทย
เพลงลาบานูนเพลงลาบานูน
พรมหัศจรรย์ข้ามได้ไหม
ผมข้าว
ผมภาษาไทย
ผม magic แปล magic ภาษาไทยคืออะไรวะ
พิเศษ
โอเค
โอเคเฮ้ยระวังระวังหัว
อุกกาบาต
อุกกาบาต
โอ้โห
ว้าวว้าวโอ้โหธนู
อะไร
ยิงธนู
ใครยิงใครยิง
หัวใจ
คิวปิด
ภาษาไทยภาษาไทย
ห้ามพูด
คนสื่อรัก
คนคิวปิดคิวปิดภาษาไทย
อะไรอ่ะ
วะหัวใจสื่อรัก
ใคร
ห้ามพูด
ไอตัวเนี้ย
ห้ามพูด
ห้ามพูด
หัวใจยิงธนู
กามเทพโอเค
โอเค
ยักษ์ยักษ์นางยักษ์เข้าหมูขี
ไม่
ปรมาณูไอ้อะไรวะ
ไอ้พญานาคอะ
มันดังไฟด้วยมันดังไฟเฮลิคอปเตอร์ UFO
ยูเอฟโอ
ก็อดซิลล่า
ไม่ใช่มังกรมังกร
มังกร
ใช้เสียงอ่ะ
หมดเวลา
ใช้เสียงนะคะคุณครู
อะไรครับ
ใช้เสียงค่ะ
ใช้เสียงเยอะมากเลยเพราะฉะนั้น
ให้เขา
เหนื่อยมาก
ให้เขาเหอะคนนึงก็ภาษาไทยไม่ค่อยเก่งคนนึงภาษาไทยไม่ได้เลย
งั้นเรา
เคยเจอพวกนี้บนฟ้าเลยค่ะ
ไม่เคยเจอของพวกนี้แปลว่าน้องเนี่ยได้ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะเวลาอลาดินพรหมอลาดินไม่ใช่เขาเรียกพรหมอะไรพรหมสี่หน้า เอาพรมทุกอย่างอะแต่มันนึกพรมพิเศษไม่เจอไง แต่เขาได้ไปถึง 9 ข้อ คูณ2เท่ากับ18บวกไก่25 นะครับ ตอนนี้นำอยู่ 43 คะแนน โอเค ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะสื่อสารได้แม่น สิ่งที่มักเจอในทะเล นี่คือหมวดของพวกคุณ ลองดูครับจะเอาสองคนไหนมา
เอาเป็นพี่แพรวากับพี่น้ำฝน
เชิญครับมาได้เลย
ใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
เหนื่อยนะบอกก่อน
แพรวาเป็นมือแพรเป็นมือจะเก็บมือ
พร้อมนะ เตรียมตัวอะไรที่มักเจอในทะเลเริ่ม
ฉลาม เฮ้ย กระลัง ปลาหมึก
ปลาหมึก
เฮ้ยง่ายอ่ะ
นักประดาน้ำ
โอเค
อะไรอะ อะไรวะ คนใส่น้ำมัน
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
อ๋อไอ้กัปตันฮุกกัปตันฮุก
เขาเรียกอะไร
โจรสลัด
โจรสลัดไป
โอ้โห
ข้ามไหม
ข้ามค่ะ
เอ้าข้ามไม่ได้อะไรอ่ะพ่อ
วาย
นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทรไป
จานจานโอ้จาน
ข้ามค่ะ
ฮะ
ข้าม
ข้ามด้วยโอ้ตายข้าม
วีเออาร์วีเออาร์วีเออาร์
นางเงือกได้ไป
ไททานิกเรือสำราญ
เรือสำราญ
สเต็กโอ้ขุมทรัพย์ใต้ทะเลวันพีซ อะไรวะ
สมบัติกองสมบัติ
กองสมบัติ
เฮ้ยบั้งไฟพญานาค
ภูเขาไฟ
อยู่ในทะเลด้วย
ภูเขาไฟใต้ทะเล
ได้ไป
มีหลังมีหลัง
นักดำน้ำสกูบ้าไดเวอร์
วานวานวาน
วานนักตกปลา ตกปลา ตกอะไรอ่ะ
เอาแล้ว
ตกหมึก
คนตกหมึก
ยังไม่ได้อูนิได้ไงวะ
อะไร
ไอ้ทีมนี้ไม่ต้องมาพูดอย่าข้ามนี่ดูห้ามพูดป้ายใหญ่ขนาดนี้ ป้ายใหญ่ขนาดนี้ไอ้ทีมนี้อ่ะพู พูไอ้ไม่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 อะไรนี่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 อะไรหยุดหยุดหยุดไม่ลงไปฟังจบ
พูดคือเป็นคำพูดคือเป็นคำ
เป็น sound effect ค่ะ
ไหนเราทำหน้าบั้งไฟให้ดูหน่อยอยากรู้ว่าหน้าบั้งไฟทำไง
ว้าวว้าว
ทีมผมได้ไปเท่าไหร่ฮะพี่วิลลี่
ทีมเขาได้ไป 9 คำ
ครับ
ทีมคุณได้ไป 10 คำ เอาล่ะตรงเนี้ยทำให้เขาเนี่ยนะครับตามอยู่แค่ 41 ต่อ 43 สูสีมาก เพลงเพลงเดียวใครจะชนะใครจะแพ้ไม่รู้เกมสุดท้ายของเราเพื่อตัดสินว่าใครคือหัวหน้าทีมที่จะเข้าสู่รอบแจ็คพอตอีเมโลดี้ช่วงหน้ากลับมาดูเลยครับ
ทีมพวกผมเนี่ยทุกคนช่วยกันดีมากๆพี่แพรพี่น้ำฝนโอ้โหช่วยกันตอบช่วยกันเล่นเนาะส่วนพี่ท็อปแท็ปเนี่ยเขาเก่งมากๆครับในเกมนี้เนี่ยทำให้ทีมผมชนะไปได้นะครับส่วนเกมหน้าอยากให้เราติดตามพี่ท็อปแท็ปจริงๆว่าคือเขาเนี่ยร้องเพลงก็เก่งใช่ไหมทั้งร้องทั้งเต้นแล้วอยากให้ไปดูท่าเต้นว่ามันจะแซ่บขนาดไหนฝากเราติดตามด้วยนะครับ
ติดฝนติดฝน
ติดฝน
ทำไม่ได้จริงสิ
อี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 ยาก
เอาไปไหม